ขนมปังสังขยา
แฮ่ แฮ่อะไรวะ
ถ้า เรียกอา กินขนมเปียกป
โอู้
น
ย
นี่มึงรับจ้างทุบหัวปลาดุกไหม
ผมก็เลยจะเตือนสติคุณพระ
คุณลุงเขาเป็นอะไรอ่ะ
คุณพระเนี่ยพูดร้องไม่ถูกแล้วนะ จะร้องจีบใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
เฮ้ยได้เหรอ
เนื้อที่ถูกต้องเขาร้องอย่างนี้ฟัง
ต้องทำอะไรแบบนั้นล่ะ
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม หมื่นห้า ถ้าเรียกอ่างรถมา พัน เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน
เสียงไม่เหมือนรูปร่างเลย
เออได้ได้
ฟังท่อนต่อไป ผมพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ไอ้ที่ปากหอยหอยพ่อมึงโดนหอย
ไอ้เหี้ยไม่น่าร้องให้เสียปากเลย แม่งอำกูไอ้เจ้าหายเจ้า
เอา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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เอาใหญ่นะมึงนะ
คุณพระหยอกเล่นจ้ะไปเนิ่นไปอยู่ที่บ้านคุณพระคุณพระจะคอยดูแลเองแล้วก็ชื่ออะไรนะหลายชื่อจังคุณพระจำไม่ได้แล้ว
แน่งน้อยเจ้าค่ะ
แน่งน้อยไปด้วยกัน
เฮียดิ เดี๋ยวพาเนิ่นกับแน่งน้อยเข้าไปทำงานส่วนไปทำงานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะลูกนะ
ความเมตตาสงสารเกิดขึ้นในใจของคุณพระ
ไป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 
จ้าขวัญเอ้ยขวัญมานะ
จึงพาเนิ่นนั้น
จะดูแลเอง
ไปอยู่ที่บ้านเพื่อจะดูแลต่อไป และทั้งที่ที่บ้านนั้นก็มี คุณนายอยู่แล้ว และฉากนี้เราจะพาท่านมาพบกับ